อะไร เครื่องรางของขลัง อร่อย สวัสดีค่ะ เปาเปาวลีพรพิมลนะคะ วันนี้เปาได้รับภารกิจค่ะกับเมนูติดเหรียญร้องได้อร่อยด้วย แต่ไม่รู้ว่าเมนูนั้นคืออะไรนะคะ ไปดูกัน เขาให้น้ำปลาร้าแม่เหรียญนะคะ สูตรอันนี้เป็นสูตรอีสานอินเตอร์ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริก แล้วก็มีพริกแห้ง แล้วก็มีอะไร อ๋อขมิ้นเหรอ หรือว่าเครื่องรางของขลังขมิ้นใช่ไหมอ๋อขมิ้น อันนี้เป็นไก่ แล้วเขาก็มีโพยมาให้ด้วย แกงคั่วไก่น้ำปลาร้าแม่เหรียญสูตรอีสานอินเตอร์ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ พริกแห้งค่ะ ใส่เข้าไป นี่ ครับ แหลกได้ที่แล้วนะคะ นี่โชว์หน่อย นี่สีสวยมากๆ หอมมาก พริกที่เราเตรียมมา ผัดกับน้ำมันนะคะ ให้มันหอมขึ้นมา ผัดไก่นะคะ ให้เข้ากับเครื่องแกง เราจะให้ใส่แบบคลุกคลิกคลุกคลิก เราก็ต้องเติมน้ำหน่อย เราก็เตรียมที่จะใส่น้ำปลาร้าแม่เหรียญ สูตรอีสานอินเตอร์นะคะ น่าหอมมากๆ สำคัญ เพิ่มความนัว มันหอมขึ้นมาทันทีเลย
พี่เปาเวลาทำเมนูเนี้ยนึกถึงเพลงอะไรครับ
เมนูนี้เหรอ เพลงตัวเองเนี่ยแหละ <laughs> โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันทยาได้แล้ว ก็คือเอาเสน่ห์ปลายจวักเนี่ยมัดใจสามีเลยค่ะ <laughs> เคี่ยวจนได้ที่แล้ว หอมมากๆ พุดปุ๊บ นี่ เทไปเลย เสร็จแล้ว ดูดีมาก หอม เอาข้าวมาเลย เรียบร้อยละค่ะ มาถึงเวลาที่เรารอคอย มา ข้าวเราก็พร้อม ฝีมือเปาวลี มันอร่อยอ่ะ จะบรรยายยังไงมันแบบ อร่อย ปอ confirm เลยนะว่าเมนูนี้ โอ้โห อร่อยจริงๆ แซ่บนะคะ แล้วก็ถึงเครื่องถึงรสชาตินะคะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่แบบเปานะคะ ใครที่ทำอาหารอาจจะยังไม่เก่งนะ แค่มีน้ำปลาร้าแม่เหรียญสูตรอีสานอินเตอร์นะคะ ติดบ้านไว้รับรองว่าทำง่ายอร่อยด้วย แล้วก็ฝากเมนูแกงคั่วไก่ปลาร้าแม่เหรียญไว้ด้วยนะคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญเมนูติดเหรียญปรุงได้เนียนๆต้องเบิ้ลอีกจาน